สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขก แล้วก็คุณอาจบุญนาคนะคะ มาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ครับ
คุณอาจคะ ดิฉันสนใจเนคไทของคุณมากเลยค่ะ
<laughs>
ขอปรับวอลลุ่มหน่อยไหมคะ
ทำไมครับ อือฮึ จะเสียงจะได้ดังใช่ไหมฮะ
อะไรเนี่ย อ๋อ ปรับจะได้พูดทันดิฉัน แต่ถ้าดิฉันเป็นคุณอาจดิฉันจะขยับปุ่มลงมาข้างล่างนิดนึง
อ๋อ อ๋อ ทำไมล่ะฮะ
<laughs> จะได้แบบยั่วให้คนอื่นมาปรับ
อ๋อ ถ้าคุณกัดผมผมก็กัดคุณบ้างนะฮะ กราบอำแดงแขกนะฮะวันนี้
อำแดงนะคะ ดูหัวดิฉันนะคะอะไรเนี่ย
<laughs> ดูเป็นทรงมหาดไทยมากเลยนะครับวันนี้
มหาไทยหรือว่ากินรีหรือว่านางมโนรา ก็ยากจะคาดเดานะคะ จะคิดว่าเขาเริ่มเห็นว่าเราน่าเบื่อหรือไงไม่ทราบ ต้องพยายาม
วันนี้เลยเป็นแบบว่าทรงมหาดไทยนะฮะก็ดีนะครับ
<laughs> เอา ทรงมหาไทยนะคะ
อนุรักษ์นะฮะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ค่ะ ให้เห็นว่าดิฉันเนี่ยรักในความเป็นไทยมากขนาดไหนนะคะ
อืม อืมทำอะไรที่ conservative ก็เป็นนะครับนะฮะ
conservative มากเลยค่ะ ดูสิคะสบายเฉียงผมเผิมนะคะ
สบายเฉียงกับผม <laughs> ใช่
ย้อนยุคหมดเลย
อืม
คุณอาจเซอร์ไพรส์มากเลยเราสองคนน่ะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ตอนแรกเราคิดว่ารายการของเราเนี่ยถ้าคุยคุยเรื่องเพศหรือเรื่องใต้สะดือเนี่ยโอ้ยจะแบบยอดวิวจะถล่มทลาย ปรากฏว่า
เปล่า วันที่คุยเรื่องภาษาไทยนะคะ
อืม จริงหรือไม่ว่าภาษาไทยนั้นยากหรือยากเกินไป
จริง ค่ะนะคะ แล้วก็แขกก็เสนอสิ่งที่
ครับ
ค่อนข้างจะท้าทายนิดหนึ่ง
อืม
คือบอกว่าเรามา
ใช่
เปลี่ยนภาษาไทยกันเลยไหมคะ เราเอาอักษรภาษาไทยทิ้งไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ Romanize นะคะ
อืม
ทำใช้ตัวอักษรโรมันมาใช้แทนภาษาไทยเพื่อให้ภาษาไทยเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ความเป็น
ครับ อืม อืม
สากลได้ง่ายยิ่งขึ้น
ครับ
บางคนก็บอกว่า มีวรรณยุกต์จะไปใช้อักษรโรมันได้อย่างไร
อืม ใช่
แต่ภาษาเวียดนามก็มีวรรณยุกต์เช่นกัน
อืม ผมก็น่าสนใจว่าสระเสียงสั้น สระเสียงยาว แล้วก็รวมถึงตัวสะกด
ค่ะ
นะฮะ ที่ก็ก็จะมีปัญหาเรื่องเวลา Romanize เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งแต่ว่าเราก็อาจจะใช้บทเรียนจากภาษาอื่น
อืมใช่ครับ ใช่ อื่นๆที่ในที่น่าจะมีการตั้งกฎขึ้นมาได้
แต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือตอนนี้เป็นตอนที่มียอดวิวสูงมากและมีคอมเมนต์เยอะมาก
ใช่ คอมเมนต์ดีๆมากนะครับ ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ
ห้าสิบเจ็ดคอมเมนต์เฉพาะตอนโฆษณานะคะ
มากมาย อืม ตอนโฆษณาแล้วไม่นับที่ก่อนนะเอ่อที่หลังจากที่ฉาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อื่นๆที่มาแยกคอมเมนต์ต่างหากอีกก็มี
ก็ขอขายของนิดนึงนะคะ ใครที่พลาดชมตอนนี้นะคะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ชมย้อนหลังได้เลยค่ะ
ครับ อืม และตอนนี้
ค่ะ ชม
เว็บไซต์
ชมย้อนหลังยังไม่พอนะคะ ขอแขกแนะนำจริงๆเลยว่าอยากให้ไปอ่าน ห้าสิบเจ็ด คอมเมนต์จากตอนนี้จริงๆเพราะว่าถ้าเอา
ครับอืม
ห้าสิบเจ็ด คอมเมนต์มารวมกันจะเป็นบทความที่ดีมากหนึ่งบทความ
ใช่
แต่ละคนองค์ลงกันมาเลยนะคะ
โอ้ แล้วก็มีความคิดที่แบบย้อนแย้งแตกต่างกันด้วยผมชอบมาก
น่าสนใจมาก อยากจะให้คุณอัดลองอ่านสักหนึ่งคอมเมนต์
ผมขอยกมาอันหนึ่งที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
คำคอมเมนต์ที่โปรดของผมนะฮะของคุณอินไซคาทูนิสนะฮะเขียนบอกว่าคำว่ายากบ่อยครั้งที่ทำให้เจ้าของภาษาหลงภูมิใจว่าภาษาของตนเหนือกว่าภาษาอื่นแต่ในความเป็นจริงกับภาษาไทยในฉบับที่ใช้ในปัจจุบันวงเล็บภาษาที่เรียกว่าเป็นทางการนั้นเหมาะจะใช้คำว่ายุ่งยากมากกว่าความว่ายากเราไม่ควรหลอกตัวเองเพราะทุกภาษาล้วนมีจุดอ่อนแต่ภาษาไทยถูกดัดแปลงต่อเติมแกล้งลืมแกล้งแบ๊วจนมันทับซ้อนจนเกินกว่าชาติอื่นจะเข้าใจได้ง่ายทั้งนี้เพราะภาษาไทยในปัจจุบันก็ไม่ใช่ภาษาที่ใช้ในสมัยอยุธยาหรือสุโขทัยไปพูดกับพ่อขุนรามก็คงจะสื่อไม่รู้เรื่องอาจจะเรียกได้ว่าเป็นภาษาผสมใหม่เสียด้วยซ้ำเพราะ เป็นการนำภาษาท้องถิ่นมาบวกกับภาษาต่างชาติไม่ว่าจะเป็นบาลีสันสกฤตขอมมอญลัวตัวเรายังไม่สามารถตอบได้เต็มคำเลยว่าภาษาไทยแท้ๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นั้นคืออะไรภูมิใจในชาติไทยแต่ไม่หลงมองตัวเองสูงกว่าชาติใดค่ะ
นะคะ
ชอบคำสรุปมากเลยนะครับ
<laughs> นะคะ
ภูมิใจในชาติไทยแต่ไม่หลงมองตัวเองสูงกว่าชาติใด
แล้วมัน มีคอมเมนต์ในเชิงภาษาศาสตร์ค่อนข้างเยอะมาตั้งแม่การไวยากรณ์นะคะหลักภาษาเยอะมากทำให้แขก
ครับใช่ อืม ใช่ครับน่าสนใจ
เริ่มกลัวนะคะคุณผู้ชมของเรามีคุณภาพมากนะคะแล้วก็
<chuckles> อืม เป็นการบ้านให้ท่านผู้ชมด้วยดีว่าเออให้ไปอ่านนะฮะด้วยนะฮะว่าจะได้มีเจอสิ่งต่างๆที่น่าสนใจ
ค่ะ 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 ทีนี้กลับมาเรื่องของเรา
อืม
วันเสาร์นี้นะคะคุณอาจควันหลงวันวาเลนไทน์นิดนึงจะไม่พูดเรื่องวาเลนไทน์เลยเป็นไปไม่ได
อืม ใช่ครับอืม ได้ยังไงก็เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าคนโสดไร้รักอย่างแขกทำเป็นอิกนอเพิกเฉยทำเป็นหลงลืมเรื่องวันวาเลนไทน์ไม่จริง
แต่ก็อิงนอเพิกเฉยนะฮะวันวาเลนไทน์เราสองคนก็ไปโซยส้มตำกันอยู่ที่ตลาดห้วยขวางกัน
อ้าวมาบอกเขาทำไมล่ะคะดิฉันมันมันเป็นดินน้องดินเนอร์ไม่นะคะควันหลงวันวาเลนไทน์นิดนึงแขกอยากจะเออแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมว่า
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม
ตั้งคำถามว่าความรักนะคะการแสดงออกซึ่งความรักเนี่ยเป็นวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อืม
มากไปกว่าความเป็นวัฒนธรรมเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันถูกทำให้เป็นการค้า
อืม
อย่างเช่นการให้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์ของญี่ปุ่นอยากจะให้คุณอัดยกตัวอย่างเคสญี่ปุ่นเพราะเห็นชัดเจนมากว่า
ใช่ครับ อืม
การมอบช็อกโกแลตซึ่งเราเรานึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการให้ความรักแล้วเผลอๆ
ใช่ครับ อืม อืม
ถ้าหากเราไม่ใส่ใจในข้อมูลนะคะเราจะนึกว่ามันเป็นประเพณีที่มีมายาวนานแต่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่
อืม ใช่ ไม่จริงฮะ เจ็ดสิบปีกว่านี่เองนะครับเริ่มจากปี
นะคะค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ยี่ห้อมอรซอฟนะฮะเอ่อ
ค่ะ
เป็นช็อกโกแลต
พันเก้าร้อยสามสิบหกคือพศสองพันสี่ร้อย
สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าใช่
เจ็ดสิบเอ่อประมาณ เอ่อ
เรา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่ตั้งนะฮะแล้วบวกไปอีกสี่ปี
ค่ะบวกไป สี่ปีก็คือ
สองพัน
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รู้สึกตกเลขกันนะ
ตกเลขกันนะคะ
นึกนานหน่อยฮะ
กลัวคือแขกอยากจะกลับ
ครับ
เอ่อพศเพราะว่าอยากจะให้คนไทยพอฟังว่า
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เนี่ยเมืองไทยกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ ครับเอ่อเขาก็มีก๊อปปี้ออกมาว่ามามอบแฟนซีช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์กันเถิดแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเอ่อซื้อช็อกโกแลตมอบ
หมายความว่าช็อกโกแลตยี่ห้อมอรซอฟซึ่งเป็นช็อกโกแลตสัญชาติรัสเซียที่เป็นเปิดในญี่ปุ่นนะคะก็
ใช่ครับ รัสเซียที่มาเปิด ในประเทศญี่ปุ่นอืม
คิดนะคะกลยุทธ์ทางการขายขึ้นมาก็ออก
ใช่
launch แคมเปญโฆษณาขึ้นมานะคะบอกว่ามามอบช็อกโกแลตให้กันและกันในวันวาเลนไทน์กันเถอะค่ะ
อืม อืม ในวันวาเลนไทน์ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
นะ
<laughs> มาประสบความสำเร็จในทศวรรษที่เจ็ดสิบ
คะ จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรสงครามโลกเพิ่งจะสิ้นสุดนะคะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ
อืม เห็น ช็อกโกแลตยังเป็นของแพงอยู่นะครับแล้วก็เป็นของเอ่อของที่สูงค่าอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีทศวรรษที่เจ็ดสิบนะฮะมาก็เริ่มมีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตขนมเข้ามาร่วมเวทีนี้ก็ทำให้เริ่มบูมขึ้นมาแล้วพอทศวรรษที่แปดสิบอย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงเศรษฐกิจญี่ปุ่นฟองสบู่
ค่ะ ค่ะ
ช็อกโกแลตที่เคยให้เฉพาะกับคู่รักเท่านั้นที่แล้วญี่ปุ่นต้องเป็นผู้หญิงให้ผู้ชายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ว่าช็อกโกแลตที่ให้กับคู่รักเท่านั้นนี่ขยายครับเป็นใครก็ได้ผู้หญิงให้กับผู้ชายอื่นๆ
ตอนพันเอ่อทศวรรษที่เจ็ดสิบนี่บริษัทไหนเริ่มต้นขึ้นมาก่อนคะหรือว่าเออ
เออมันไม่มีระบุก็คงหลายๆนะฮะไม่ว่าจะเมจิกุริโกะอะไรเนี่ยฮะที่จะเริ่มเข้ามาในในในตรงจุดนี้นะฮะ
ค่ะ หลายๆบริษัทค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอตอนช่วงเออเขาเรียกการ์ตูนตาหวานเนี่ยกำลังฮิตการ์ตูนผู้หญิงความรักมันก็ถูกให้ romanticize
ค่ะ การ์ตูนตาหวานคืออะไรคุณอาจขยายความนิดนึง
การ์ตูนที่เขียนเป็นการ์ตูนเด็กผู้หญิงที่เขียนตาโตนะฮะที่แบบว่าสัดส่วนของหน้าแบบว่าตาเข้าไปแล้วค่อนหน้านะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ว่ามีเรื่องความรักเป็นหลักแล้วก็เป็นเรื่องที่ว่า
ตาใหญ่มากนะคะการ์ตูนตาหวานค่ะ
เซตฉากในที่เป็นภัยรัฐนิยายในเรื่องที่แบบเซ็กเซตฉากเป็นที่ต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ มาอีกละสับประหลาดไพรัตนิยาย
<laughs> คือเป็น
ตะวันตก
ฉากอยู่ตะวันอยู่อยู่เมืองนอกตะวันตกนะฮะที่ให้ความที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องนะฮะช็อกโกแลตกับ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
ธรรมเนียมในวันวาเลนไทน์ของญี่ปุ่นกันครับ
กำลังสนุกกับตำนานช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะคะแต่ดิฉันหมั่นไส้คุณอัดมากเลยคุณช่างสรรหาคำศัพท์แบบแปลกประหลาดมหัศจรรย์ภูสิตาพรพิราชวันนี้ก็มาอีกละ
ครับ อืม <laughs> ภัยรัฐนิยาย
ไพรัตนิยายก็ไม่ใช้กันแล้วคุณอาจลิเกอะไรใส่มงกุฎใส่หางเยอะแยะ
<laughs> แล้วครับ พอดีเป็นคนชอบเป็นคนลิเกติดหนังจักรจักรวงวงมานะ
กลัวเขาไม่รู้ว่าสืบสายราชตระกูลอะไรมาเหรอคะจึงมาใช้ศัพท์แบบนี้
ครับกลัวไม่รู้เป็นราชนิกูลมีสาแหรกฮะที่บ้านมาแปดสาแหรกนะฮะ
<laughs> มีสาระ ไพรัตนิยายชอบจังเลยอะ ค่ะ
นะครับทศวรรษที่แปดสิบเนี่ยก็ยังทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจฟองสบู่เฟื่องฟูเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องผลักดันให้เกิดบริโภคนิยมมากขึ้นช็อกโกแลตก็เลยไม่ใช่เป็นความรักแค่ระหว่างคู่รักเท่านั้นเป็นความรักไปทั่วเลยฮะเขามีคำว่ากิริช็อกโกขึ้นมาคือกิริคือหน้าที่
อ่ะต่อต่อค่ะ จริง ค่ะ ค่ะ
ช็อกโกแลตหน้าที่ที่จะให้เจ้านายที่เป็นผู้ชายที่จะให้เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายที่จะให้เพื่อนผู้ชายหรือที่จะให้ผู้ชายอื่นๆที่เราจะต้องไปรบกวนหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ต่างๆด้วยจนกระทั่งบ้ากันจนกระทั่งให้กระทั่งหมาแมวที่เป็นตัวผู้
ตัวผู้
นะฮะที่ว่าตัวเองเลี้ยงไว้ว่าช็อกโกแลตกลัวเหงานะฮะตอนช่วงที่ผมอยู่ญี่ปุ่นผมก็ได้ช็อกโกแลตอีพวกกิริช็อกโกแลตอย่างเงี้ยเยอะมากนะฮะจากพวกเพื่อน
ตัวแขกเองก็ต้องพอถึงวันวาเลนไทน์ต้องซื้อช็อกโกแลตให้เพื่อนผู้ชายที่คอยช่วยเราทำการบ้านให้อาจารย์ให้ติวเตอร์ให้ให้ทุกคนเลยค่ะ
ซื้อใช่ไหมครับ อืม ติวเตอร์อะไร ใช่ไหมครับ
แล้วแขกสนใจญี่ปุ่นจริงๆคือญี่ปุ่นเนี่ยเนียนจริงๆ
อืม
คือสามารถ commercialize คือทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่มาจากการตลาดหมดเลย
ครับ อืม
มาจากการที่บริษัทช็อกโกแลตอยากขายช็อกโกแลตนะคะ
อืมใช่
แล้วก็ไปยืมเอาวันวาเลนไทน์ของตะวันตกมายืมวันวาเลนไทน์ของตะวันตกมาแล้วเริ่มจากช็อกโกแลตให้คนรัก
ใช่ครับ อืม
ให้คนรักแต่ละคนมีคนรักแค่หนึ่งคน เพราะฉะนั้นก็จะขายช็อกโกแลตแค่ได้แค่หนึ่งแท่ง
ใช่ ได้แค่หนึ่งอัน
แต่ถ้าคุณอยากขายช็อกโกแลตได้มากกว่านั้นคุณจะต้องขยาย
อืม ใช่
เป้าหมายของการให้ช็อกโกแลตให้ใหญ่
อืม
ฉลาดมากเลยอ่ะ
แล้วก็เทรนด์ช็อกโกแลตมันก็ตามผกผันไปตามเศรษฐกิจนะฮะพอฟองสบู่แตกเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มงดให้ช็อกโกแลตกิริโชโกะ
ค่ะ คำว่ากิริเนี่ยคุณอาจมันมีนัยยะทางวัฒนธรรมญี่ปุ่นคือมันมากกว่าคำว่าหน้าที่อ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มันมีความรู้สึกว่ามันเป็น commitment เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อ
อืม บุญคุณอ่าอืม
mission เอ่อเป็น mission ที่เราจะต้องทำต่อใครสักคนหนึ่งก็มี
อืม ครับ อืม
sense กับความเป็น
อืม
ซามูไรแบบญี่ปุ่น
แล้วก็อย่างรักฝังลึกในเอ่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลย
นิดๆค่ะ แล้วแขกก็เลยทึ่งทึ่งกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นซึ่งเริ่มจากการตลาดเริ่มจากวันวาเลนไทน์ของตะวันตกเสร็จแล้วนะคะการเพื่อตลาดแคบเกินไปถ้าให้แฟนคนเดียวก็ต้องให้ผู้ชายทั้งหมดที่อยู่รอบตัวช็อกโกแลตก็จะขายได้มากขึ้น
ครับอืม ครับ อืม อืม ขายดี ให้หมาให้แมวอีก
ให้มันช่างเป็นการตลาดที่ฉลาดมากแล้วยังสามารถหยิบยืมคุณค่าเก่าในวัฒนธรรมของตัวเอง
<laughs> ครับ อืมอืม อืม
มาอยู่ในการส่งเสริมการขายนี้อีก
ครับ อืม
แล้วที่น่ารักไปกว่านั้นนะคะที่แขกรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ความเป็นญี่ปุ่นมากคือมันมีความคิกขุจริงๆ
ครับอืม
คือมันมีความบ้องแบ๊วจริงๆคือนอกจากจะให้เอ่อตัวผู้ทุกคนที่อยู่รอบตัวเราแล้วเนี่ย
ใช่ อืม <laughs>
มันยังลามปามไปสู่สัตว์เลี้ยงหมาแมว
ใช่ ครับ
แล้วแขกเข้าใจว่าคนญี่ปุ่นมีความสามารถจะให้ช็อกโกแลตแก่ teddy bear ในบ้านตัวเองได้
อืม
คือนอกจากหมาแมวที่มีชีวิตแล้ว
อืมตุ๊กตาด้วย
ตุ๊กตาอะนะเออตัวผู้ก็ให้ได้
ตุ๊กตาตัวผู้อืม ใช่ แล้ว
ประหลาดมาก
แล้วก็ผกผันนะฮะพอทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ยเอ่อฟองสบู่แตกแล้วก็ทำให้แบบว่าเอ่อคนเนี่ยหันมาให้ช็อกโกแลตที่
ค่ะ
เลอค่ามากขึ้นคือหมายถึงว่าไม่ให้สเปะสปะให้คุณค่ากับคนที่จะให้แล้วก็ช็อกโกแลตราคาแพงจะขายได้ทีเนี้ยพวกช็อกโกแลตสัญชาติฝรั่งที่ราคาแพงโกไดว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาแล้วก็ขายดีในช่วงนั้นแล้วจนมาช่วงในปัจจุบันนี้ก็คือจะเริ่ม
อืม ค่ะ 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 คุณอาจขอออก ขอออกนอกเรื่อง
ครับ
วาเลนไทน์นิดนึงเรื่องโกไดว่าทรัฟเฟิลช็อกโกแลต
อืม อืม อืม
คุณอาจมีมุกนี่
ใช่ <laughs> ผมมาอ่าน chick lit มาเยอะเนี่ยแล้วเวลาเขาบอกว่าทรัฟเฟิลช็อกโกแลตเนี่ยทุกคนจะคิดว่าแล้วก็แปลมาเป็นว่าเห็ดทรัฟเออเห็ดทรัฟเฟิลคลุกช็อกโกแลตหรือว่าเอ่อเห็ดทรัฟเฟิลรสช็อกโกแลตเราบอกว่ามันไม่ใช่นะฮะทรัฟเฟิลช็อกโกแลตคือตัวช็อกโกแลตนี่แหละแต่ทำให้มันรูปร่างเหมือนเห็ดทรัฟเฟิล
ค่ะ ในภาษาไทยใช่ไหม ของโกไดว่านะก็ฝากบอกคนแปล
ของโกไดว่า
chick lit ในเมืองไทยด้วย
อืม ใช่ทั้งหลายนะฮะฝากด้วยแต่อันนี้ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือหลังจากที่มี
อ่ะต่อค่ะ
Valentine Day แล้วมี White Day White Day รู้จักไหมครับคุณแขก
White Day ก็คือวันที่ สิบสี่มีนาคมที่
มีนาคมอีกหนึ่งเดือนเป็นถัดไป
แฟนของเราเมื่อได้รับช็อกโกแลตจากเราไปแล้วจะต้องหาของมาตอบแทน
ใช่ อืม
ซึ่ง White Day ไม่มีที่ไหนในโลกนี้
ใช่มีแต่ที่ญี่ปุ่น
นอกจากที่ญี่ปุ่น และถามว่าทำไมญี่ปุ่นถึงมีก็เพราะว่าต้องการขายของ
อืมแล้วสนุกมากที่ทำชื่อว่า White Day ที่ต้องการขายของเนี่ยคือบริษัทเอ่อฟูจิยาที่ทำมิรุกิเอ่อทอฟฟี่มิรุกิเนี่ยเขาทำไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ คือ ท็อปมิ
มิรุกิทอฟฟี่นม
มิรุกิท็อฟฟี่ก็คือท็อฟฟี่นมค่ะ
นะฮะแล้วก็คือทำเขาก็จะผลิตไอ้ตัวฝอยทองขนมโปรตุเกสเนี่ยคือฝอยทองที่ญี่ปุ่นก็มีนะฮะที่ต้องใช้ไข่แดงเยอะไข่ขาวเหลือเขาก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีทำมัชเมลโล่ขายแล้วเพื่อที่จะให้ขายดีเขาก็เลยตั้งชื่อว่า
โอเคค่ะ
White Day ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ซื้อมัชเมลโล่เนี่ยคืนกับผู้หญิงที่ให้ช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์แล้วให้ผู้ชายขึ้น
White ก็เลย กลายเป็นประเพณีขึ้นมาว่าวัน
ใช่
White Day คือวันที่ผู้ชายจะไปซื้อแมชเมลโล่มาให้คืนแก่ผู้หญิงที่ให้ช็อกโกแลต
อืม ใช่
แล้วอีที่มาของมันไม่ใช่อะไรเลยค่ะไข่ขาวเหลือ
อืมไข่ขาวเหลือก็เลย
ไม่รู้จะไปขายใคร
ก็เลยต้องทำมัชเมลโล่ขาย
คุณอาจคะที่ฉันฟัง
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีทอฟฟี่มีผ้าเช็ดหน้าวงการธุรกิจต่างๆนี่เข้ามาร่วมลงสนามในวัน White Day แล้วก็เปลี่ยนค่านิยมจากมัชเมลโล่มาเป็นทอฟฟี่มาเป็นคุกกี้แล้วณปัจจุบันเป็นผ้าเช็ดหน้าครับ
คือดิฉันฟังแล้วหดหู่ คุณอาจก็คือสรุปแล้วความรักไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะรักแท้คืออะไรความรักมาจากฟูจิย่ามาจาก
<laughs> รักแท้คืออะไร มอโรซอฟ
มอโรซอฟมาจาก
มาจากเมจิ
เบอร์เบอรี่อยากขายผ้าเช็ดหน้าก็กระโดดเข้ามาสู่การตลาดของวัน
ใช่ครับอืม
White Day กับเขาด้วย
อืม
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะว่าความรักมีจริงหรือไม่ค่ะ